โกฮังบินมาที่บ้านของบลูมาเพื่อขอให้บลูมาหาวิธีแปลงร่างโดยสมบูรณ์เพื่อไม่ให้ใครรู้ตัวจริงบลูมาจะทำให้ชุดแปลงร่างกลายเป็นอนุภาคเล็กเหมือนแคปซูลและนำออกมาใส่ได้ทุกเมื่อจึงให้โกฮังรอสัก2 ชั่วโมงนะ โกฮังจึงจะไปหาทรังที่โดนเบจิต้าฝึกหนักอยู่ในห้องแรงโน้มถ่วงทักทายทรังที่ยืนเช็ดหน้าอยู่หน้าห้องเบจิต้าก็ออกมาเตือนโกฮังว่าร่างกายแข็งทื่อไปหมดแล้วนะถึงโลกจะสงบสุขแค่ไหนแต่ก็หมั่นฝึกฝนไว้ด้วยล่ะแล้วเขาก็เดินจากไป ในที่สุดบลูมาก็ทำเสร็จเป็นนาฬิกาข้อมือที่เมื่อกดปุ่มสีแดงก็จะสามารถแปลงร่างได้โกฮังชอบใจมากตอนแรกทรังจะให้แม่ทำให้บ้างแต่พอเห็นชุดแล้วไม่เอาดีกว่าโกฮังขอบคุณบลูมาแล้วก็นั่งเมฆสีทองบินจากไป ระหว่างทางโกฮังแปลงร่างท้าแข่งความเร็วกับเมฆสีทองแล้วโกฮังก็บินแซงไปโกฮังบินผ่านเมืองมองเห็นรถซิ่งที่ขับรถหวาดเสียวจึงบินลงไปที่นั่นลงไปขวางหน้ารถซิ่งคันนั้นที่เบรกจนตัวโกงโกฮังก็พูดจาสั่งสอนจะขับรถซิ่งไปทั่วแบบนั้นไม่ได้นะเกือบชนคนตายแล้วรู้ไหมสาบานต่อหน้าฉันซะว่าต่อไปนี้จะขับรถอย่างปลอดภัยในเมืองคนขับรถจึงถามว่าแกเป็นใครโกฮังก็ขอนึกชื่อก่อนจากนั้นก็เริ่มโพสท่าฉันคือผู้รักความยุติธรรม Great Saiyaman สองคนนั้นก็หัวเราะด้วยความเฮยแต่งตัวเฮยไม่พอแถมชื่อยังเฮยอีก เมื่อโดนหัวเราะเยาะโกฮังก็โมโหกระทืบเท้าจนพื้นเกิดรอยแยกทำให้รถตกลงไปไอ้สองคนนั้นก็ทำตัวดีขึ้นมาทันทีต่อไปนี้เราจะขับขี่อย่างปลอดภัยครับโกฮังก็ยกรถขึ้นมาให้สองคนนั้นก็ขอตัวลาโดยขับขี่อย่างปลอดภัย เมื่อโกฮังกลับมาบ้านก็อวดชุดใหม่ให้คุณแม่ดูนิสัยแบบนี้เหมือนคุณพ่อไม่มีผิดเลยโกเทนก็หิ้วปลากลับมาบ้านชุดของพี่ชายหล่อเท่สุดๆเช้าวันต่อมาโกฮังกับแปลงร่างเป็น Great Saiyaman บินไปโรงเรียนยกเมฆสีทองให้น้องชายใช้ เมื่อบินมาถึงดาดฟ้าโรงเรียน Great Saiyaman ก็แปลงร่างกลับเป็นโกฮังแล้วคาบเรียนก็เริ่มขึ้นระหว่างเรียนนักเรียนคุยกันว่ามีฮีโร่คนใหม่โผล่มาด้วยนะไม่ใช่นักรบสีทองถึงจะแต่งตัวเหยแต่ดูแข็งแกร่งมากเลยเหมือนจะชื่อ Great Saiyaman โกฮังก็แก้ชื่อ Great Saiyaman ครับเมื่อถูกถามว่าทำไมถึงรู้โกฮังก็แก้ตัวว่าได้ยินมาจากคนที่เห็นเขาตรงๆนะ บีเดลได้รับโทรศัพท์ว่าเกิดเหตุจี้รถบัสที่สถานีรถบัสเขตตะวันออกมีกลุ่มโจร3คนกำลังเรียกเงินค่าไถ่อยู่บีเดลก็ขออนุญาตคุณครูรีบไปที่นั่นทันที เอเดซ่าบอกกับโกฮังว่านี่เป็นงานอดิเรกของบีเดลเป็นมิตรแท้แห่งความเที่ยงธรรมชาร์ปเนอร์ก็อวยต่อว่าบีเดลแข็งแกร่งกว่าตัวเขาเองเยอะเป็นผู้ที่มีความสามารถพอๆกับมิสเตอร์ซาตานเลยล่ะโกฮังก็นึกถึงตอนที่มิสเตอร์ซาตานต่อสู้กับเซลล์ที่โดนตบจนปลิวก็เป็นห่วงบีเดลขึ้นมาโกฮังจึงขออนุญาตครูว่าจะไปเข้าห้องน้ำเขาก็ขึ้นไปที่ดาดฟ้าแปลงร่างเป็น Great Saiyaman บินไปช่วยบีเดลแต่เขาไม่รู้ว่าสถานีรถบัสอยู่ตรงไหนนี่สิ เมื่อโจรจี้รถบัสได้เงินค่าไถ่แล้ว พวกโจรก็ออกรถ โดยมีคนแก่อยู่เต็มรถจากไป พวกคนแก่ดูดีใจมากถึงกับขอคุณโจรถ่ายรูปเป็นที่ระลึก รถบัสวิ่งออกมานอกเมือง โดยมีรถตำรวจวิ่งไล่ตาม แต่ก็สู้โจรไม่ได้ เครื่องบินของบีเดลก็มาถึง โจรก็ยิงใส่ เครื่องบินก็หลบได้ Great Saiyaman ก็ตามมา บีเดลกระโดดลงจากเครื่องบินลงมาบนหลังคารถบัสหลบกระสุนปืนที่โจรยิงมา แล้วเข้ามาถีบโจรทั้งหน้าต่าง เข้าตะลุมบอลต่อสู้กันจนโจรทั้ง3คนสิ้นฤทธิ์ แต่เมื่อไม่มีใครบังคับพวงมาลัยรถบัสจึงวิ่งตรงไปที่หน้าผาตกลงไปข้างล่าง โดยมี Great Saiyaman มารับเอาไว้ Great Saiyaman ก็โพสท่าแนะนำตัวเอง ฉันคือผู้ไม่ยกโทษให้ความชั่วทั้งปวง มิตรแท่งความเที่ยงธรรม Great Saiyaman แล้วเขาก็บอกลาบีเดลก่อนที่จะบินจากไป แล้วตอนนี้ก็จบลง ในอนิเมะไม่มีฉากที่โกฮังคุยกับดร.บรีฟ ในมังงะโกฮังเถียงเรื่องชื่อ Great Saiyaman ที่ล็อกเกอร์